ภาคอุตสาหกรรมทุกวันนี้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราเนี่ยกำลังผลิตเพื่อพัฒนาภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศให้เติบโต แต่สิ่งสำคัญที่สุดครับเมื่อเรามีเทคโนโลยีที่ดีแล้วเนี่ยผมว่า first priority คือชีวิตมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตมนุษย์เกี่ยวข้องกับอะไรก็เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยครับหลักสูตรของความปลอดภัยในเรื่องของการดูแลโรงงานเป็นเรื่องสำคัญครับและเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องมีเป็นอย่างยิ่งนะครับการมีหลักสูตรอย่างนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วมันจะทำให้เราสามารถดูแลภาคอุตสาหกรรม ดูแลโรงงานได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการครับ
ครับก็วันนี้ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการจัดเก็บสารเคมีอันตรายในโรงงานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆทั้งกฎหมายใหม่และก็วิธีการจัดเก็บทั้งหมดนะครับ ก็จะนำไปประยุกต์ใช้ในโรงงานนะครับที่มีการเก็บเก็บสารเคมีอันตรายด้วย เพราะว่าโรงงานก็มีการจัดเก็บด้วย
ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ เนื่องจากว่าทางโรงงานเนี่ยไม่ได้มีสารวัตถุอันตรายที่เก็บในโรงงานปริมาณมากนะคะ ก็เลยคิดว่าจริงๆ อันนี้มันเป็นเรื่องง่ายที่สามารถที่เราจะเอาไปปรับในงานของเราได้จริงๆค่ะ
เสวนาในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่มีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนก็ได้ความรู้นะก็ขอบคุณนะฮะสมาคมวิศวกรรมความปลอดภัยขอบคุณนะฮะมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะที่จัดงานนี้รวมถึงต้องขอบคุณกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่ได้ให้โอกาสนะฮะสถาบันการศึกษาต่างๆและหน่วยงานต่างๆนะครับเข้ามาร่วมงานในวันนี้เกิดประโยชน์มากเลยครับขอให้จัดต่อเนื่องครับ
ได้ความรู้ที่จะเอาไปปฏิบัตินะคะแล้วก็เอาไปใช้การที่เราจะนำสารเคมีนะคะไปใช้ยังไงให้ปลอดภัยเก็บรักษายังไงให้ปลอดภัยค่ะซึ่งเราก็ทราบอยู่แล้วว่าใน New Era ค่ะเรื่องของสารเคมีเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎและก็ระเบียบแล้วก็เป็นไปตามกฎกระทรวงค่ะ